กำลังรออีก2หลังนะครับตอนนี้3x4มาแล้วนี่กำลังทำอยู่กำลังเชื่อมลงเหล็กกาวไนท์นะมาดู 3x4 ด้วยนี่คือกำลังทำระเบียงมีที่นั่งระเบียงด้วยเป็นไงกำลังเดินไม่เกินอาทิตย์หนึ่งได้แล้ว นะครับกำลังต่ออยู่ ดูครับโครงเหล็ก โคตรแน่นเลยอะ โคตรแน่นนี่ดูให้ดูชัดๆเลย4นิ้วนะ4นิ้วครับ4นิ้ว โคตรแข็งแรงแข็งแรงมากดูฮะ นะฮะกำลังบิ้วอยู่เนี่ยทำ2หลังหลังเนี่ยเดี๋ยวเสร็จหลังนู้นต่อ ถ้าใครอยากได้สีอะไรแจ้งมาเลย ทำให้ครับมีหลายสีนะตอนนี้จะเอาสีเขียวก่อน สีเขียวอันนั้นจะเอาสีฟ้าแต่เลือกได้นะ เลือกได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนมาก่อนเลย ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง สนใจทักมาเลยอยากได้สีไหนแบบไหนตอนนี้กำลังแก้ได้ จัดเลยลูกค้า